โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ ROV อีกแล้ว เกมหมาอีกแล้ว ผมจะมากด Stuart นั่นแหละ มันไม่ได้กะจะเอามันเลยนะ แต่แบบดูได้ห้าสิบปอง แต่แบบ คือผมกดอะไอชั้นสองกับชั้นสามอะแม่งกดรอบเดียวได้ ผมกะจะมาเติมมูลาดเฉยๆไอ้มูลาด ไอ้ skin คุณหมออะก็เลยลองกด Stuart เล่นๆสักสองรอบ แม่งออกเลย แล้วผมก็เลยไหลยาวเลย แต่ว่าชั้นสี่เมาแต่อันนี้ผมเติมมาละ อันนี้คือได้ชัวร์อ่ะผมกดเลย คือไม่ได้กะจะเอานะ แต่แบบแม่งโผล่มา โคตรเหี้ยเลย อันนี้ผมเติมเอาการันตีมาละอือได้แล้วห้าสิบสี่คูปอง ว้าว มันเหลือกล่องเดียวแล้วเนี่ยเฮ้ยได้แล้ว อยู่นี่ไง
Hmm. Oh, don't run.
อุ้ยไปเราไปลอง skin กันดีกว่า
มาสิแม่เจ้า
อะไรแบบเดียวเลยอะ
ว้าว ไม่กวนชื่อยี่นี่
เหลือน้องชัดชัย
เล่นอะ
Be afraid.
เฮ้ยกูกดผิดตัวแม่งเอ้า
<laughs> Rest assured, your crystal will shine even brighter.
เฮ้ยเล่นเดี๋ยวหมามึงดีกว่าเล่นยังไง
เฮ้ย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 เย็ดแบมโชว์ทาต้าดิ
เอ้ยเอาไปเลย
นั่นไง
ว่าว่าวันนี้ไอ้เจแปลกๆมันหยิบ Stuart นี่มันต้องเอาอะไรมาแอคกูแน่เลย
โอ้ยกูเปลี่ยนก็ได้ แม่ง
แบบ
แอนหรือเปล่า
เปิด
ว่าไอ
เจ๊
โทรศัพท์มา
พีแม่งเล่นขัดใจกูแน่นอน
นี่แน่พี
มึงอย่าเปิดเปิดโทรศัพท์มาโอ้นั่นไงกูว่าแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย
ดูนี่ซะ
It's a pity.
โลกไม้แอด
Crystal.
อืม
เอลสุยิงไม่โดน
มั่วเลย
Oh,
เป็นเจ็บนะเว้ย
I really don't understand why some people react so strongly to what I
โห ดึงขู่
แม่งเอฟเฟกต์ไม่คุ้มกับราคาเลย
do. I not only promote the development of future energy, but also unearth the beauty of
เฮียขายคืนได้ไหม วะ เฮีย
ขายได้ขายได้ขายแล้วก็เอาเงินมาให้กู
patience with rainbow ores.
โอ้โห
เฮ้ยกูเจ็บนะกูเจ็บ
มึงดูเอฟเฟกต์มันดิเฮียเอฟเฟกต์ทุเรศมากไอ้เฮีย
เฮ้ยแต่มันก็บัฟแล้ว Stuart อะรอไปก่อน
ทำเลยวะเฮีย
Psych.
แม่งมันโป๊กกูทีเดียวเหมือนกูยิงมันสองสามทีไอ้เฮียโอ้โห
ดึงขู่เฮ้ยเพนจะตายนะ
อ้าว ทำไมนาคอสกูแตกล่ะ
เราจะต่อสู้กับเพนมาเมื่อกี้
Hmm. Although super.
เฮ้ย
ดูแวนเลย
Rainbow Path!
เอาดิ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 
เฮ้ย ทำไมมันอยู่แต่ข้างล่างอ่ะมึงปล่อยให้กูเล่นหน่อยก็ได้โอ้โหเหี้ยแรงซะด้วย
กู
เชี่ยเพนบินนะเนี่ย
เฮ้ยใส่กูเหรอแค่อะ
ไหวเหรอ มาแล้ว
It's a pity.
กูช่วยวี ช็อปจนวินาที
If only you
นี่ไงมาแล้ว
สุดท้าย
experienced
เออ
กูตีกูตายเลย
เออ
ไปแล้ว
research it.
เราจะไปช่วยนะข้างล่าง
Three seconds to go.
จะทำให้กูดูบุ้ย
Boom!
โอ้โหแม่งเออนั่นแหละ อ้าวอ้าวนิ่งนิ่งนิ่ง
มาอะไรเพื่อนกูด้วยมอบเลยอีดอกเนี่ยมอบเลย
น้องนิ่งไอ้น้อง
อังกูอยู่ไหน
มอบเลยอีดอกเนี่ยอีดอกเนี่ยไปไหนล่ะอีเหี้ยเอ้าทำไม็ไปล็อกกูอะ
เย ด
Beautiful as rainbow war crystals growing
เจมรอดู
ได้ได้กูรอดูอยู่
on human skin,
กำลัง
กูรอชม
the infinite possibilities they contain
กำลัง how are you อยู่
เย็ด
are another dimension of beauty.
I thank you and you
Power will lead the future.
yes thank you
เฮียเอาว่ะไอ้ตังแม่งตึงจัดเลย
พี่ชอบผม
มาแล้วกูมาอยู่คอนเทนต์ใส่เฉย
ด้วยเพราะเพลงมาพี่ชอบเพลงขึ้นไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ อ้าว
Rainbow or disease is a gift of the era and fate.
โอ้ขอบคุณนะ บอกตอนถึงแล้ว
Look,
คือกู บอกตอนเพลงมันกำลังแบบ
crystals on their skin.
แปลงร่างอ่ะ
They are simply works of art sculpted by gods.
เพนแปลงร่างยังไงวะเหี้ย เพนแปลงร่าง
แปลงร่างเป็นอันนี้ไง
อ๋อออกออกออกเป็นวิญญาณอ่ะนะแล้วมึงใช้คำว่าเพน
วิญญาณ
Be
แปลงร่างไอ้
ใช่ใช่ใช่
obsessed with this power.
<laughs>
Rainbow Flash.
อุ้ยขอสักตัวหนึ่งดิ
ไม่ไม่ให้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 
เราก็อยากได้เหมือนกันนะเว้ย
ว่าแล้ว
เอาเอาแบบทีนี้
ไม่ตัวนี้เหี้ยมึงอย่ามาทำร้ายเพื่อนกูด้วย
โอ้โหโคตรแรงเลยเย้แม่น ซะด้วย
Are you done? Three seconds to go. Boom.
ไม่บี
อุ๊ยชิ้นนี้ก็แรง
Punished with superpower crystals.
โอ้ my god
ให้แบมปา skill ไปทางไหน
<laughs> ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
งั้นขอแล้วกันนะ
โอ้ยทุเรศจัดไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะ
thank you
You would
อุ้ยบินไปไหนวะน่ะไกลเลยอะที
Power will lead the
ที่บินไปสองทีปเลยอะ
ทำไมกูถึงไม่ได้คิวล่ะ
ไม่รู้กูก็ไม่ได้เหมือนกัน
มาดิมาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิยังไงอะยังไงอะยังไงอะมาดิเหี้ยมาดิอ้าว
นะ
ไอ้เหี้ย
กลัว
โอ้โหดูมึงดูของแวนดิไอ้เหี้ย
Necessary sacrifices can forge
เหี้ยฟอร์สเคปไอ้สัสนี่
beautiful future.
แบมแบมมาช่วยตีแล้วมาช่วยตีแล้วแบมอ้าว
หนาจัดอะ
กูตีเสร็จพอดีอ่ะ
ตังดึงมา ดึง
มาเดินหนีโซ่กูเหี้ยแม่งแล้วโซ่อย่างสั้นเลย
เออมาเดินหนี
Are you doubting this power?
กูขึ้นไปแล้วเว้ยแต่ว่ากูทิ้งกลางอ่ะกลับกลางก็
โดน
ได้
Three seconds to go. Boom!
กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
อุ้ยกูกูไม่ทิ้งแล้วแต่ว่า
กูกูยิงไม่โดนจบจัด
กูยืนมึงอยู่กูยืนมึงอยู่
เฮ้ยเอาเลยแม่ง damage ยังกระตดเลยเหี้ยโอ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 ้ยมาดิมาดิเหี้ยมาดิเออ
เยี่ยมมากเพื่อนเลยอะ
พี่ยังไงพี่กูจับกล้องมองอยู่ทุกคนบนโอ้โห
ซักซิ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ได้ป้อมกลางว่ะ
ที่มึงมีทีมที่จริงใจไง
อะไรอะไรมึงอะมึงอะไรเหี้ยมึงอะไรเนี่ยเหี้ยแม่งฟิกเยี่ยมกูว้ายใครเนี่ย
ไอเดย์เฮียเอ้ยช่วย
อะไรกูยิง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 อ้าวเหี้ย
ตกอ่ะ
อ้าว
อีบินยาจะบินตก
เออ
Come on,
เฮ้ยเอาว่ะอ้าวกูยิงกูยิงคีไม่โดนอะไรอะไรของกูเนี่ย
หมูผัด
มึงมึงสบายเพราะกูเพราะมีกูเป็นซับเลย
จริงเว้ยจริงมึงมึงแม่งโคตรแม่นเลย
เรียวดึงขู่
เย็ด เฉียยิงป้อมแบบว่าสี่ร้อยไอ้สัตว์เอ้ย
แม่งต้องอันติมาแหละมันต้องอันติมาแล้วแหละ
อุ้ยมันหลบ
เจ็บหนึ่ง
โคกใหญ่หางโคตร
โอ้ยมันมา
นี่ไง
ถอย
อุ้ยอะไรแปะแปะอ้าวเฮียชัด
เฮ้ย ก่อนอันนี้กำลังจะบินเลย
เฮ้ยอ้าวเฮียช็อตโยน ไอพีไอพีใจนิ่ง
ผม
ตัวแม่งเหี้ยอะไรเนี่ยกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
Fruitful day.
มึงไอ้เหี้ยแวนมันออกฟอสเคียบกับเฮียวกะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงมาเล่นของแทงแน่ไอ้เหี้ย
แค่มึงหยิบซาต้ามันก็สร้างสรรค์ได้แบน เฮ้ย เฮ้ยมันโดดมันโดดอุ้ย
อีกแล้ว
frame rate กู frame rate กู frame rate กูตกไอ้สัตว์
บินได้แค่เนี้ยมีน้ำมีน้ำเอ็ด
กินโคตรอีก๊อกอะไอ้เหี้ย โอ้โห
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยนี่โคตรถึกเลยไอ้เหี้ย
ข้างหลัง
ว้ายใครมา ไม่เอาสิไม่ใช่กู
พ่อมึง
เหี้ย
แทงมัน
เอ
เออ
ดีมาก
อ
ไปไหนจ๊ะน้องสาว
อย่างนั้นแหละเพื่อนๆ เนี่ยไอ้แบมเอาฟ้าไหมเดี๋ยวกูช่วยตีเนี่ยฟ้าเราอะ
โอเคโอเคมาเลยมาเลย
เออเออเอาเลยเอาเลยเออ ไปไปแบมแบม
ไอ้เหี้ยมันขึ้นทอยด้วยนะ
อ้าวแบม
ไม่ได้
Polishing the crystal.
เฮ้ยกูขอโทษด้วย
เหี้ยมันขึ้นทอยด้วยนะมึงดูดิ
จริงไหมเนี่ยเออมันเฮียกำมันหกเฮียก็เยอะอยู่ด้วย
โอ้โหเพนจ๋อ
ตายเหี้ยนั่นน่ะ
เอ้าเฮ้ยแม่งแม่นเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่ถอยคนจริงไม่ถอย ว้ายถอยก็ได้ถอยก็ได้เออมาดิมาดิมาดิ
โอ้ ย
มาดิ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  กูแตก
ไอ้ที่มันฟิกหนีอ่ะ
พี่รัดกู
โมพัส โอเอเนจี เจองานช้างแล้ว
นี่ไงรัด
แม่งเดือดไหมกูดูดิเหี้ย
สกินที่นี่ก็พูดมากที่ผ่าน
อ้าว ว้าย
โอ้ย
มาดิมาดิ จุบจุบจุบเอา frame rate กูตกแต่กูสักสู้เว้ย
มันซูมกูแน่นอนเลยอ่ะมันจะเอาก่อน
ไม่มัน มันซูมกูเปล่าวะ แล้วเอลสูอยู่ไหนวะ <gasps> วิอยู่หลังกู ทีนี้ตีบ้านดีกว่า ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
นั่นแน่เอลสูดีกว่าลุงเนี่ย กูได้เอ็มเก่งจริงเลยกู
สู่อันนั้นสวยกว่าอีก
เออแจ๊สเลเวอร์นี่
Oh, don't run.
ฟื้อ เย้
Be a good
กูคิดถูกคิดผิดซื้อมาเนี่ยสจวตเด้
โอ้ย
แต่มันหมดน้อยเว้ยกูต้องดีใจ
ไอ้คนจนจำต้องทนปานโลไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยกูเป็นควยอะไรเนี่ยกูหลุดยังวะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
สุดแล้ว